กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมรุ่งเรืองพิทยศิริ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทย ผมขึ้นมา อภิปรายสนับสนุนท่านผู้เสนอญัตติ ทั้งสามท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู ทั้ง ทั้งสามฉบับนะครับ คือผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมอยากจะเริ่มต้นในเรื่องของแร่หายากก่อน นะครับ คือ คำว่าแร่หายากเนี่ย หรือคำว่า rare earth เนี่ย สมัยก่อนนานมาแล้วเนี่ยเราคงแทบไม่ไม่รู้จักคำนี้ เพราะว่าไม่ได้เป็นที่ กล่าวถึงทั้งใน สื่อมวลชนทั้งในวิชาการพื้นฐานทั่วไปนะครับ แต่ว่านับตั้งแต่มีปัญหาเรื่อง การค้าระหว่างประเทศ เรื่องสงครามการค้าขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่าง สหรัฐกับจีนเนี่ย เรื่องแร่หายากเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่คนหยิบ มาพูดกัน แล้วก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งท่านสมาชิกหลายท่านก็ได้พูดไปแล้วว่าแร่หายากคืออะไร เดี๋ยวผมขอสไลด์เลยครับ คือคือแร่หายากเนี่ย สรรพคุณกับประโยชน์เนี่ยมันมหาศาลนะครับ เพราะว่าในในห่วงโซ่อุปทานเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของการนำไป พัฒนา เศรษฐกิจเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินนะครับ ทั้งในเรื่องของเอ่อ อุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หม้อแปลงแม้กระทั่งเรื่องของ อุปกรณ์ยานยนต์ต่างๆนะครับ เรื่องของการ ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ อุปกรณ์โทรคมนาคมเนี่ย ถ้าดูในเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมหาศาลมากเลย นะครับ มูลค่าเนี่ย น่าจะเรียกว่าเป็น ระดับ หลายหลายล้านล้านบาท หาตัวเลขไม่เจอหรอกครับ แต่ผมคิดว่าที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้ทำ เอ็ม โอ ยู เรื่องแร่หายากเนี่ย ผมว่ารัฐบาลท่านเข้าใจอะไร คลาดเคลื่อนมากเลย นะครับ อาจจะแทบเข้าใจน้อยมากนะครับ ด้วยเหตุผลที่ผมจะกราบเรียนดังต่อไปนี้นะครับ ผมได้ไปตามต้นเรื่อง ของคนที่ทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะครับ ว่าที่มาที่ไปมันมาจากไหน ผมก็ถึงเข้าใจว่ารัฐบาลถึงไม่ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เลย เพราะอะไรครับท่านประธาน การเกิด เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ มันเป็นความต้องการของทางสหรัฐ แล้วทางสหรัฐได้ติดต่อเข้ามาที่รัฐบาล ผ่านไปยังทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับโดยกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน และเหมืองแร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านสมาชิกบางบางท่านได้พูดไปว่าทำไมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ทราบเรื่องเลย เพราะว่าคนที่ช่วยร่าง และตรวจร่างฉบับนี้อยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมกรมพัฒนากรม อุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่ นะครับ ซึ่งผมก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาแล้วนะครับก็ทราบว่า เขาก็งงเหมือนกัน ว่าจะทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ไปเพื่ออะไร เพราะอะไรครับ พอเราเข้าไปศึกษาดู แหล่งที่มีแร่หายากในประเทศไทยเนี่ย เราจะพบว่าแร่หายากที่มีในประเทศไทยเนี่ยส่วนที่พอที่จะหยิบจับทำอะไรได้เนี่ย จะเป็นส่วนที่อยู่ใน พื้นที่ตามมาตราสิบเจ็ดของพรบแร่ซึ่งก็คือเป็นพื้นที่ อนุรักษ์และต้องห้ามที่จะ ไปพัฒนาทำเหมืองแร่ได้ นะครับนั่นก็คือป่าสงวนหรืออุทยาน แร่หายากที่พอที่จะมีระดับความเข้มข้นพอจะใช้งานได้นะครับก็คือถ้าดูตามระดับความเข้มข้นแล้วเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ จี หนึ่ง จี สอง เนี่ย อาจจะสันนิษฐานจะอยู่ในพื้นที่อุทยาน นะครับหรือป่าสงวน ไม่สามารถที่จะไปสำรวจหรือพัฒนาได้ ถ้าอยู่นอกป่าสงวน ระดับความเข้มข้นต่ำมากครับ อยู่ในระดับประมาณตั้งแต่ จี สาม หรือมากกว่า ซึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่กระจัดกระจายขอสไลด์ถัดไปเลยครับ สไลด์อันนี้เนี่ยผมไป ขอมาจากหน่วยงานที่พัฒที่เก็บข้อมูลเรื่องนี้นะครับโดยละเอียดและเป็นข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากนะครับก็คือเป็นข้อมูลนะประมาณเดือน กรกฎาคมปีปีนี้เองครับนะครับ สิ่งที่ผมจะชี้ท่านประธานเห็นก็คือว่า พื้นที่สีเขียวเนี่ย นะครับก็คือพื้นที่ต้องห้าม พัฒนาไม่ได้ นะครับพื้นที่สีน้ำเงิน คือพื้นที่ที่พัฒนาได้ มี พื้นที่แค่หยิบมือเดียว และมีความเข้มข้นของแร่น้อยมาก นะครับถ้าคิดเป็นขนาดพื้นที่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะศูนย์จุดเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศ สิ่งที่เป็นมาในบ้านเราตลอดก็คือว่า เราแทบไม่เคยมีการ แปรรูปนะครับหรือถลุงแร่หายากในแผ่นดินไทยเลย นะครับก็เป็นเหมือนกับที่ท่านสมาชิก ผู้เสนอยติบอกไปแล้วว่ากิจกรรมในเรื่องแร่หายากในประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการซื้อมาขายไป เราซื้อมาจากประเทศ รอบข้างไม่ว่าจะเป็นมาเลออสเตรเลียแล้วไปขายจีนขายใครนะครับแต่ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ รับมาเท่าไหร่ ส่งออกไปเท่านั้น การแปรรูปในประเทศแทบไม่มีเลย การที่เรา รับเข้ามาแล้วขายไปก็เป็นเพียงแค่การไปขึ้นรูปการไปแต่งแร่เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเองผมก็ไม่เข้าใจครับว่า รัฐบาลไปทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ไปทำไมเพราะว่า โอกาสที่จะ แปรรูป แร่หายากในประเทศไทย จริงๆแล้วณชั้นนี้เนี่ย มีโอกาสน้อยมากนะครับ ถ้ามีโอกาสผมเชื่อว่าบริษัทที่ทำเหมืองแร่ชั้นนำในประเทศไทยหรือที่อยู่สิงคโปร์เนี่ยเขาคงขออนุญาต สำรวจและขอสัมปทานขอประทานบัตรไปนานแล้วครับคงไม่มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละครับ ด้วยเหตุนี้ ผมจึงมี ความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า รัฐบาลท่านไม่ทราบเลยว่า ท่านทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ไปเพื่ออะไร ไม่เหมือนกับทางสหรัฐอเมริกาซึ่งต้องการทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เพื่อที่จะรวบประเทศในภูมิภาค Southeast Asia ขึ้นมาให้หมดว่าทุกประเทศในภูมิภาคนี้ ซึ่งมี supply chain ในเรื่องของแร่หายากได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางสหรัฐหมดแล้ว เป็นการนำไปต่อรองทางการเมืองกับประเทศจีนเพียงแค่เท่านั้น ผมถึงมีความเข้าใจว่าการทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการตอบสนอง เรื่องการเมืองระหว่างประเทศ เป็นเรื่องของการทำเพื่อ เอาใจสหรัฐอเมริกา ดังนั้นครับผมถึงไม่ ไม่เห็นด้วยเลยกับการทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะครับและด้วยเหตุผลอื่นๆไม่ว่าจะเหตุผลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แน่นอนครับว่าการที่จะ แต่งแร่และแปรรูปแร่หายากเนี่ยจะต้องใช้สารเคมีเพื่อที่จะชะล้างหรือก็ทำความสะอาดแร่พวกนี้ในหลายๆชั้นเนี่ยก็จะมีสารปนเปื้อนลงในแหล่งน้ำธรรมชาติหรือพื้นที่ธรรมชาติอีกมากมาย ท่านประธานครับ ผมอยากจะใช้เวลาของของสภาแห่งนี้เนี่ยชี้แจงในอีกญัตติหนึ่งนะครับซึ่งผมเองผมมีความกังวลมากกว่าในเรื่องของ MOU และแร่หายากอีกด้วยซ้ำผมขอสไลด์ถัดไปครับสไลด์ถัดไปเลยครับ ครับ อันนี้เป็นเรื่องของ MOU ข้อตกลงทางการค้านะครับระหว่างไทยสหรัฐ ที่มีการลงนามวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด MOU ฉบับนี้ครับ มีข้อความ ที่ผมคิดว่า เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อ ประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเสีย สภาพในอาณาเขตของประเทศไทย ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นนะครับไปยังเพื่อนสมาชิกทีละประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นคือ หนึ่ง MOU ฉบับนี้ซึ่งเป็นเรื่องของการเจรจา ภาษีการค้าต่างตอบแทนที่ปัจจุบันนี้เราได้รับตัวเลขอยู่ที่ร้อยละสิบเก้าเนี่ย ข้อหนึ่งนะครับ รัฐบาลไปยอม ให้ มีการ ขจัด ในเรื่องของการปกป้องการแข่งขันทางการค้าของสินค้าไทย ให้หมด นะครับ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่า รัฐบาลเนี่ยจะไปดำเนินการขจัด มาตรการอะไรก็แล้วแต่ที่มีการออกไปแล้วเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิทางการค้าของผู้ประกอบการไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ร้อยละเก้าสิบเก้า ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการ ไม่ว่าจะในเรื่องของอาหารและสินค้าเกษตรรวมถึงสินค้าอุตสาหกรรม รัฐบาลจะไปขจัดออกให้หมดตามการเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาถึงร้อยละเก้าสิบเก้า อันนี้คือข้อหนึ่ง ที่ผมอยากจะชี้เห็นว่า ผมไม่เคยเห็นเลยว่า รัฐบาลไหน จะไปยอม รัฐบาลต่างชาติมากขนาดนี้ นะครับ หน้าถัดไปครับ ข้อสองนะครับก็คือที่ผมไฮไลท์เป็นสีสีส้ม นะครับ รัฐบาล ไทย จะ รับมาตรฐานยานยนต์ อาหารและยา รวมถึงเอทานอล ของสหรัฐ ให้เปรียบเสมือนกับเป็นข้อกำหนดของไทยในการนำเข้าสินค้าพวกนี้หมดเลย นั่นหมายความว่า ไม่ว่าสินค้าของสหรัฐ จะเป็นยานยนต์จะเป็นอาหารจะเป็นยา เป็นเอทานอล มาตรฐานอะไรก็แล้วแต่ เราต้องยอมรับมาตรฐานของเขาเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ควบคุมคุณภาพหรือควบคุมสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นการทำลายหรือมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือสุขอนามัยของคนไทยได้ อันนี้ก็เหมือนกับการเสียสภาพในอาณาเขตของประเทศไทยเหมือนกัน ในข้อนี้ครับสีส้ม มีการบอกไว้ชัดเช่นเดียวกันว่า จะไม่บังคับใช้บทลงโทษทางด้านศุลกากรของประเทศไทย กับสินค้าสหรัฐด้วย นั่นหมายความว่า เราก็ไปปรับลด กฎเกณฑ์ต่างๆของเราซึ่งมีใช้เพื่อป้องกัน นะครับในการนำเข้าสินค้าไม่ว่าจะเรื่องผิดกฎหมายหรือว่าในเรื่องของการฝ่าฝืนมาตรการต่างๆทางด้านศุลกากรเราจะไปยกเลิกหรือไม่บังคับใช้บทลงโทษทางด้านศุลกากรกับสินค้าสหรัฐด้วย รัฐบาลทำอย่างนี้ได้ไงครับ เรา ไปยอมเขาขนาดนี้เลยเหรอครับ ในอันถัดไปครับ รัฐบาลบอกว่า จะไม่กีดกันด้วยมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี กับสินค้าประเภทอาหารและสินค้าเกษตรทั้งหมดของสหรัฐ นั่นหมายความว่า เราเปิดโล่ง ให้กับอาหารและสินค้าของสหรัฐทุกอย่าง ไม่ใช้มาตรการใดๆที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมคุณภาพเรื่องของความปลอดภัย นะครับเรื่องของการทุ่มตลาดหรือในเรื่องของการแข่งขันทางการค้าที่เรามีการปกป้องผู้ประกอบการไทยแต่เดิมมา เรายกเลิก ทำให้สหรัฐเปิดโลกให้หมดเลย ทำงี้ได้ไงครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ สไลด์ถัดไปครับ ขอขอหน้าก่อนหน้านี้ครับ ผมอยากเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ในส่วนสุดท้ายเนี่ย ผมขอเวลาอีกนิดเดียวครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ย ผมจะชี้เห็นว่า นอกจากในเรื่องที่ผมกราบเรียนท่านไปแล้วนะครับ มีเรื่องของ ข้อมูลทางด้านดิจิทัลด้วย รัฐบาล ยึดมั่นว่าจะไม่ ดำเนินการเก็บภาษี การบริการดิจิทัล หรือ กีดกันสินค้าดิจิทัลใดๆของสหรัฐอเมริกาที่จะเข้ามาในแผ่นดินไทย รวมถึงรัฐบาล จะ ให้ความร่วมมือ ส่งข้อมูลที่เกี่ยวกับดิจิทัล นะครับซึ่งปัจจุบันนี้มันมีกฎหมายต้องห้ามอยู่ที่เราเรียกว่า พี ดี พี มีหน่วยงานที่ดูแลอยู่ที่เรียกว่า พี ดี พี ซี เนี่ย นะครับเขาควบคุมสิทธิในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลทางด้านดิจิทัล เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ ก็ไประบุไว้ชัดเจนว่า ต่อไปเนี้ย จะไม่ไปดำเนินการเก็บภาษี การให้บริการด้านดิจิทัล กับ บริการหรือแพลตฟอร์มของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Facebook Google Amazon นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งปัจจุบันนี้ แทนที่จะเก็บภาษีปีหนึ่งได้เป็นแสนล้าน แต่กลับเก็บได้ปีหนึ่งเพียงแค่ ห้าหกพันล้าน และเป็นเพียงแค่ภาษีแวตเท่านั้นด้วย ผมถึงอยากจะ ฟ้องท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกและสื่อมวลชนด้วยว่า กรุณาครับ ไปดูใน เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของข้อตกลงการค้า ในรายละเอียดนะครับ อันนี้ครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า หน้ากระดาษ แต่ผมเรียกว่า เป็นการเสียสิทธิสภาพทั้งในอาณาเขตและนอกอาณาเขตให้กับสหรัฐอเมริกา ผมฝากท่านประธานด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ